เพิ่นว่า บุญบาปนี่หากเป็นคู่คือเงา เงานี่ไปตามเฮาอยู่สู่วันบ่เคยเว้น คันเฮาพามันเล่น พามันเต้นแหลน พามันแอแอนฟ้อน เงานั่นกะแอ่นนำ ยามเฮานั่งยองยอ เงาก็นั่งลงตาม ยามเฮาเอนหลังนอน ก็อ่อนเอนนอนด้วย ยามเฮาโตนลงห้วย ขึ้นภูผาหลายลัน ขึ้นต้นไม้ผาลานดันเขา เงาก็ติดต่อเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนัง บ่มียามเหินห่างไกลกันได้ อันใดฉันใดแท้คือจั่งบุญกับบาป มันก็ติดต่อสนตามก้นผู้เพิ่นทำแท้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 21 กันยายน 2564 เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ดีๆ อีกมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร เชิญเด้อครับเด้อ เชิญกัลยาณมิตรทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนา เอาบุญเอากุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระใหญ่ เป็นมื้อห่อข้าวสากของไทยอีสานบ้านเฮา เชิญนะครับเด้อ เชิญโมทนาเอาบุญเอากุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับผม สาธุ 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 พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่น สัตว์อื่น วิญญาณอื่น ขอให้มีความสุข อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกๆดวงวิญญาณเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ